สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ ก็มุมเดิมอีกแล้ว เช่นเดิม เย้ ก็เมื่อกี้กินน้ำนะคะ แสบคอไม่ใช่แสบแบบ ตึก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  ก็วันนี้นะคะ ก็ได้บอกไปนะคะ ก็ นะคะ ก็ วันนี้นะคะจะมาจัดกิจกรรมเย่จากกิจกรรม4 ทุ่มนะคะ วันนี้วันที่2พฤษภานะคะ วันนี้วันที่2พฤษภานะคะ ยังไม่เข้าเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยยัง2อยู่นะคะ วันนี้วันที่2พฤษภานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อนนะคะ วันนี้จะมาแป๊บนึงค่ะ ลืมบอกนะคะ ก็วันนี้ อยู่ในรายการกิจกรรมแจกนะคะ หรือแจกกิจกรรมนั่นแหละนะคะ อีก part ที่3นะคะ ก็ วันนี้นะคะมี3รางวัลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันก่อนเลย กติกาง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่1เมนชื่อ อายุ ID Line 2กดไลค์คลิปนี้ แล้วกดไลค์อีก3คลิปนะคะ แล้วก็กด subscribe channel นี้นะคะ หรือ channel ข้าว _squishy_shop_slim นะคะ ก็แค่นี้นะคะ กติกามีแค่2ข้อเท่านั้นนะคะ ก็ ปิดวันที่5นะคะ ปิดวันที่5พฤษภานะคะ ปิดวันที่5พฤษภาคมนะคะ วันนี้วันที่2นะคะ ก็ให้เวลา3วันนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครมาเม้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็เล่นนะคะ เพื่อนอาจจะไปเล่นในไลน์นะคะ เพราะว่า สมมุติแบบเพื่อนข้าวแบบเพื่อนรักข้าวมาเล่นนะคะเขาก็มี ID Line เขามี IG เขาอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วคราวนี้ก็แบบมีคนอื่นมาเล่นเขาก็มี ID Line เขาอยู่แล้ว รู้จักเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เท่านี้นะคะ ถึงไม่มีเขาก็ดูนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบมาเล่นในไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะไปชวนเพื่อนๆมาเล่นนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เข้า มาบอกเท่านี้แป๊บหนึ่งค่ะ เราลืมให้ดูรางวัลนะคะ มีทั้งหมด3รางวัลเดี๋ยวรางวัลที่3กันก่อนเลย คลิปที่แล้วนี้ค่ะบอกว่า มันไม่ได้จะมันทำจุดๆๆนะคะ ก็คือเอาทำเป็นกิจกรรมนั่นเองค่ะ นี่อุ้ยเจ็บอ่ะ นี่นะคะ ยาวเท่า นี้เลย ยาวมากนะ นี่นะ ยาวมากเลยนะ นี่นะ เป็นลายน้องหมีนะคะ นี่ อันนี้คือรางวัลที่3นะคะ เป็นไม้บรรทัดนะ ถ้ารางวัลไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ติดตามมันยังน้อยมากๆเลยนะคะเขาอยากให้มีคนติดตามเร็วเหมือน IG นะคะ ตอนนี้จะ100 follow แล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องมาจัดกิจกรรมใน IG กันอีก เดี๋ยวก็ไปส่งของพร้อมกันเลย นะคะ แต่ถ้าเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะฝากไปนะคะ เพราะว่า ข้าวขี้เกียจไปถามที่อยู่นะคะ เพราะว่าเพื่อนนี่ไม่ค่อยตอบเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวรางวัลที่2กันเลย นี่นะคะคือรางวัลที่2ค่ะของนบิดนะคะ เป็นสกุชชี่ยาง เป็นปลาท่องโกะ2ชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะสโลนะคะ ทั้งคู่เลยนะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งสโลไม่เอ่ย เพราะอันนี้เป็นของน้องนะคะ อันนี้เป็นของข้าว อันนี้เป็นของน้อง อันนี้สโลด้วย รางวัลที่2นะคะ เราไปดูรางวัลที่1กันเลย เห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ รางวัลที่1ทำทาดาดัมทำทำ ทำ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  ก็เป็นเจลลี่บีอันนี้เป็นเม็ดแท้นะคะ นี่ตัดสินใจแจกเป็นรางวัลที่1นะคะ ฉลองครบ 45 subscribe ลืมไป ลืมบอก ก็จะมีรสข้างหลังมีอยู่ 5รสนะคะ มันก็จะมีเขียนรสดีๆนะคะ butter cake นะคะ แต่ว่ารสชาตินี่มันไม่โอเคค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะ มิ้นท์ช็อกโกแลต แล้วก็ แอปเปิล P I E P P แล้วก็ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ เนี่ยมี5รสนะคะ นี่ หน้าตาจะแบบนี้นะคะ ข้าวไม่แกะให้ดูนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ดูสิ ถ้าแกะแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเอามาจากของขายนะ แต่ว่าอันนี้ก็ขายเหมือนกัน แต่ว่า ยังไม่ได้ลงคลิปก็เลยตัดสินใจกินให้ตัวเองกินนะคะ แล้วก็แม่ค้ากิน แล้วก็อันนี้มาแจก นี่คือรางวัลที่1นะนี่ โอเค เดี๋ยวข้าจะทวนกติกาใหม่นะคะ โอเคค่ะ ก็คือ1นะคะ เมนชื่อ เมนอายุ ID Line นะคะ หรือไม่ต้องเมนก็ได้นะคะ แต่ถ้า นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอันนี้ส่งจริงนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะว่าแม่อนุญาตให้ส่งไปรษณีย์แล้วนะคะ แล้วก็จะขายของด้วยนะ 2 ก็คือกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์เพิ่มอีก3คลิปนะคะ แล้วก็กด subscribe channel นี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ มีแค่2ข้อเท่านั้นนะคะ ปิดวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ก็ เดี๋ยวข้าวอัด 5 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็จะจับตอนปิดวันที่ 5 พฤษภาคม แล้วก็จับวันที่ 5 พฤษภาคมเลยนะคะ พอเที่ยงคือแบบสมมติวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม แล้วพอแบบ ตีหนึ่งปุ๊บ ก็คือเข้าปิดกิจกรรมแล้วไม่สามารถมาเมนได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะจับประมาณตอนเย็นๆหรือเปล่า ก็เวลาว่าตอนไหนว่างก็จับเลยนะคะ ก็มาแจ้งเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เม้นด้วยนะคะ ขอเม้นดีๆนะคะ แล้วก็ อย่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปกด follow IG เข้าด้วยนะคะ 100 follow IG ก็จะมาแจกเช่นเดิม แต่ก็อาจจะไม่ยิ่งใหญ่นะคะ มันก็เหมือน 10 ไม่ใช่ มันเหมือน 10 มันเหมือน 50 มันเหมือน 50 Subscribe ใน YouTube เหมือนกันนะคะ โอเค ก็ขอให้ YouTube มันมีซับ ขอให้ YouTube มัน Subscribe เร็วเหมือน IG ที่ Follow กันนะคะ ก็สุดนี้เข้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมข้าวด้วยนะคะ